สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น พี โอ เค ฝั่งสีขาวครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า พบกับฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ครับ และในกระดานนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวใช้ม้าโยงขวา ผู้เล่นฝั่งสีแดงใช้ม้าเทียมนะครับ ผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับ ได้ทำการทิ่มเบี้ยริมครับ ฝั่งสีขาวทิ่มยันไว้ จากนั้นฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยคู่ริม สีขาวกินครับ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยเข้าไปอีกตัวครับ ฝั่งสีแดงทิ่มขัดเอาไว้ สีแดงครับ จึงเดินเบี้ยคู่ขนานกลางกระดานครับ สีขาวกินตัดหน้าเบี้ย และม้าขาวครับ ได้กินเบี้ยฟรีไปตัวหนึ่งนะครับผม ฝั่งสีแดงครับ จึงเอาคืนโดยการกินเบี้ยเหมือนกัน จากนั้นสีแดงจึงเดินม้าจับเม็ดครับ สีขาวใช้โคนผูก จากนั้นโคนขาวจึงเดินไปไล่ม้า ม้าแดงถอยกลับ ม้าขาวก็ไม่แลกครับ ถอยกลับเช่นกัน และสีแดงครับเป็นฝ่ายโยนเม็ดเข้ามาครับ ฝั่งสีขาวไม่กินครับผม เอาโคนขึ้นไปตั้งรับไว้ก่อน สีแดงครับจึงเอาเรือมาจับเพิ่ม สีขาวใช้เรือเหมือนกัน สีแดงครับจึงจะใช้ม้าที่ปีกขวาครับ แต่ว่าสีขาวใช้เรือกดขุน จากนั้นครับฝั่งขวาของกระดานสีแดงทิ่มเบี้ยริม สีขาวทิ่มยันไว้ สีแดงครับจึงใช้ม้าเข้ามาตีรุกครับ ซื้อทางฝั่งสีขาวใช้โคนกิน ต่อมาสีขาวใช้เบี้ยกินเม็ดครับ และสีขาวก็ใช้เม็ดไล่โคนครับผม โคนสีแดงตัดสินใจกินแลก ขุนแดงครับขยับมาฝั่งขวา ส่วนสีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าหลบ เรือขาวนะครับจึงเดินไปกดขุนไว้ครับผม โดยฝากไว้กับเบี้ย จากนั้นสีแดงจึงเอาเรือนะครับมาจับกินเบี้ยสีขาวเหมือนกัน แต่สีขาวนะครับเอาเรือไปผูกไว้ สีแดงครับผมเดินม้าเข้ามาทำเกมครับ ฝั่งสีขาวเอาม้าไปแลก สีแดงไม่แลกนะครับ หงายเบี้ย ทำให้ฝั่งสีขาวเดินม้าแลกม้า สีขาวจึงหนีนะครับผม โดยเอาม้าไปจับเรือ สีขาวครับผมทำการขยับเรือนะครับ มาจับเบี้ยหงายของสีแดงด้วย แต่สีแดงเดินโคนลงมานะครับ เตรียมจะผูก ม้าขาวจึงกินเบี้ยนะครับ เปิดแลกเรือครับ ฝั่งสีแดงไม่แลกหลบ จากนั้นสีแดงเดินเรือมาจับเบี้ยครับ ฝั่งสีขาวใช้เรือบัง ต่อมาครับ สีขาวทิ่มรุกเข้าไปครับ ตานี้เสียสอง แต่เหตุการณ์ไม่เป็นเช่นนั้นครับ เมื่อฝั่งสีขาวใช้เรือตีรุกให้ขุนสีแดงขยับ ทำให้สีขาวได้กินโคนฟรีครับ จากนั้นครับ สีแดงจึงพยายามใช้เรือครับ ไล่กินเบี้ยสีขาว สีขาวครับผมถอยโคนกินเบี้ยครับ หลังจากนั้นสีแดงหงายรุก สีขาวจึงขยับขึ้นนะครับ เพื่อไปหาขุนแดง ฝั่งสีแดงจึงกินเปิดรุก และสีแดงครับก็เอาเรือมากดม้าไว้ แต่ว่าตานี้นะครับผมคงต้านทานไว้ไม่อยู่ สีขาวรุก สีแดงขยับหลบ และสีขาวใช้โคนรุกจน